มาค่ะทุกคนสำหรับวิธีการเพาะเมล็ดลำไยคริสตัลก็ง่ายมากๆหลังจากที่ทุกคนทานลำไยคริสตัลเสร็จแล้วให้นำเมล็ดไปล้างน้ำให้สะอาด
หลัง
สองถึงสาม น้ำถ้าเราไม่นำเมล็ดไปล้างน้ำเนี่ยความหวานที่ติดอยู่กับเมล็ดจะทำให้เกิดเชื้อรานั่นเองค่ะหลังจากล้างน้ำเสร็จแล้วให้นำกล่องพลาสติกหรือตัดขวดพลาสติกแบบนี้ก็ได้เช่นกันค่ะจากนั้นนำเมล็ดลำไยคริสตัลใส่เข้าไปในภาชนะและเติมน้ำลงไปเล็กน้อยสำหรับกล่องพลาสติกเราจะใช้สำลีและปิดฝากล่องพอหลวมๆนะคะ
เพราะ ค่ะ ค่ะ ส
ส่วนขวดพลาสติกเราจะใช้แค่สำลีปิดไว้บางๆจากนั้นทิ้งไว้ประมาณ
จาก
สองถึงสาม วันค่ะรากของลำไยคริสตัลจะค่อยๆงอกออกมาแบบนี้หลังจากนั้นเราสามารถเตรียมดินและนำไปเพาะในถุงเพาะชำพืชได้เลยค่ะ
ค่ะ หลัง
ส่วนวิธีการเพาะเมล็ดในถุงเพาะชำให้ทุกคนสังเกตรากของลำไยคริสตัลนะคะ ถ้ารากของเขามีทิศทางลงไปแบบนี้ให้นำฝังรากลงดิน จากนั้นกลบด้วยดินบางๆ ที่สำคัญอย่าลืมทำให้ดินมีความชื้นก่อนนำเมล็ดมาลงดินนะคะ
ค่ะ
จากนั้นอย่าลืมรดน้ำหลังจากปลูกแค่นี้เราก็จะได้ต้นลำไยคริสตัลที่สามารถปลูกไว้ทานเองและขายได้เช่นเดียวกันคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตขนาดต้นลำไยคริสตัลที่เราเพาะเองหลังจากผ่านไป
และ คลิป
สอง สัปดาห์ให้นะคะ ถ้าใครไม่อยากพลาดอย่าลืมกดแชร์และติดตามไว้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
สำหรับ
สวัสดีค่ะ